สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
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 แนะนำตัวหน่อยค่ะ
ผมชื่อนายแสงเจริญทองคำครับ อายุ 56 ปี อยู่จังหวัดตราดครับ
ให้พวกเราเรียกว่า
ชื่อเล่นชื่อลุงเจื๊อนครับ
โอเคลุงเจื๊อนมาจากจังหวัดตราดมากับใครคะวันนี้
มากับ พี่กับหลานครับ
อ๋อ ลุงเจื๊อนคะหนูขออนุญาตถามได้ไหมคะ ว่า แขนด้านขวาเนี่ย ไม่มีมาตั้งแต่กำเนิดหรือว่ายังไงคะ
เป็นคนพิการแขนไปโดนเครื่องโม่น้ำแข็ง ตอนอายุ 6 ขวบ บางทีก็น้อยใจ เพราะว่าเราไม่เหมือนกับคน ปกติเขา ทุกวันนี้วางรอบ หาปูหาปลาวางอวน ทำมา 10-20 ปีแล้วครับ บางวัน วันก็ได้ 200-300 300-400 บางวันก็ไม่ได้ครับ ถ้ามีเวลาว่างแล้วก็ไป ออกไปหาของป่า ตัดลูกจาก ตอนนี้มีโรคประจำตัว หอบหืดถุงลมป่องพอง <coughs> หมอบอกว่าปอดเหลือข้างเดียว ทำอะไรก็ไม่ค่อยได้มากเพราะมันเหนื่อย อยากช่วยหลานแบ่งเบาภาระเพราะว่าบ้านก็ต้องอาศัยเขาอยู่ อยากมีบ้านเป็นของตัวเอง
ครับ
ปอดเหลืออยู่ข้างเดียวเหรอคะ
ครับ
โอ้ถ้างี้เวลาที่ใช้ชีวิตปกติก็ค่อนข้างจะต้องเหนื่อยกว่าปกติ
บางทีออกแรงมากๆมันก็เหนื่อย
โอ้
มันก็จะทำไม่ค่อยจะไหวครับ
เหรอคะ
ครับ
สาเหตุของการที่ว่าเป็นโรคถุงลมโป่งพองเนี่ยมันเกิดจาก
เพราะว่าก่อนดูดบุหรี่ด้วยครับเดี๋ยวนี้ไม่ได้ดูดแล้วครับ
อ๋อ
อืม
อ๋อมันก็เข้าไปทำลาย
จ้ะ
ข้างในเนาะ แล้วอันนี้ค่าใช้จ่ายพอไหมคะเพราะว่าต้องมีค่าอยู่ค่ายาขึ้นมาอีกเงี้ยค่ะ
บางทีก็ พอบางทีก็ไม่พอครับ
แล้วเวลาไม่พอทำไงครับ หยิบยืมหรือไป ทำยังไงฮะ
หลานก็คอยช่วยพี่ๆน้องๆก็ให้บังครับเดี๋ยวเราทำได้แล้วก็ให้เขาบ้างบางครับ
ค่ะ แล้ววันนี้ลุงเจื๊อนจะมาโชว์อะไรคะ
มาโชว์ความสามารถของคนแขนข้างเดียวครับ
อืม
แล้วความฝันที่ลุงเจื๊อนอยากจะได้กลับไปคืออะไรครับ
อยากมาขอเงินสักก้อนไปทำบ้านครับ
คือบ้านที่อยู่ปัจจุบันนี้ไม่ใช่เป็นบ้านของคุณลุงเจื๊อนใช่ไหม
ไม่ใช่บ้านครับเป็นที่ครับที่เรา
อ๋อ
ทำผ่อนให้เขาครับเดือนละ160 บาท ผ่อนเสร็จก็เป็นของเราครับ
อืม
อ๋อ
โอ้ดีจัง
หลวงก็ให้สำหรับคนไม่มีบ้านอยู่บ้านอาศัย
นี่ก็เลยจะเอาทุนก้อนนี้ไปสร้างบ้านบนที่นี้
เอาทุนก้อนนี้ไป ทำบ้านในที่นี้ ให้มันเสร็จครับ
โอ้ดีจังค่ะดีจังค่ะเอาใจช่วยนะคะพร้อมไหม
ครับ
ครับ
คะ
พร้อมครับ
เชิญครับ
พร้อมแล้วเชิญค่ะ
ลุงเจื๊อนสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากที่มารายการนะครับ
ครับ
คือที่ที่พูดถึงเนี่ยเป็นที่ที่ทางภาครัฐเขาจัดให้ถูกไหมฮะ
ครับ
แล้วเขาก็ขึ้นโครงให้ฮะแล้วก็ให้ผ่อนเดือนละ
160 บาทครับ
160 บาท ถ้าผ่อนครบ 15 ปี
ครบ 15 ปีครับ
เป็นของเรา
โอ
เป็นขอ้งเราเลย ทีมงานเตรียมภาพให้ชมครับลุงเจื๊อนครับ
จัดมาครับ
เนี่ยครับ
อ
นี่คือืที่แล้วก็บ้านที่ขึ้นโครงให้
ม
เราต้องสร้างบ้านต่อเอง ก็ต่อเติมผนังหลังคา
อืม
เมื่อบ้านสมบูรณ์แล้วเราก็สามารถเข้าไปอยู่ได้ จริง ๆ ตอนนี้ลุงเจื๊อนอยู่กับครอบครัวของญาติ
ญาติครับ
ก็ความฝันในชีวิตนะครับ อยากมีบ้านที่เป็น
บ้าน
ของตัวเราเอง
บ้านของเรา เป็นบ้านของเราและนี่คือเหตุผลที่พาลุงเจื๊อนมา
อืม
Super100 ครับ
ครับ
ลุงเจื๊อนครับ
ครับ
เดี๋ยวเราจะต้องมีภารกิจท้าทายลุงเจื๊อน พร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
สู้ไหมครับ
สู้ครับ
สู้เพื่ออะไรครับ
สู้สู้ครับ สู้เพื่อบ้านของเราครับ
ขอบคุณมากครับทางนี้นะครับลุงเจื๊อนครับค่อนข้างโตเลยครับ
ครับ
ยืนตรงนี้เลยครับ ทางคณะกรรมการครับ โจทย์แรกเนี่ยครับ เราให้ลุงเจื๊อน หาปูครับ ปกติเราหาปูต้องหาแถวไหนครับ
อันนี้ป่าชายเลนครับ
ป่าชายเลนครับ เราจะท้าทายลุงเจื๊อนหาปูที่อยู่ในธรรมชาติครับ ทีมงานครับ ขอชมภาพครับ นี่คือแหลมหินเกาะปูจังหวัดตราดครับ ตรงนี้เป็นป่าชายเลนเนาะ
ครับ
เนี่ยครับป่าชายเลน แถวนี้มีอะไรอยู่ครับ
มีปูอาศัยอยู่ครับ
ต้องจับปูครับ ปกติเวลาจับปูเนี่ยก็คือ มองหาแล้วก็จับถูกไหมฮะสังเกตอะไรครับ
สังเกตมันมี ขี้มีรูอยู่ ถ้ามีตัวมันจะมีขี้ขุย ดำๆขึ้นมาครับขี้ดินครับ
แล้วเราจะจับเขาได้ยังไงครับ
แล้วก็เอาตะขอล้วงขึ้นออกมาครับ
โจทย์นี้ก็คือ2 นาทีนะครับลุงเจื๊อนครับจับปูให้ได้2 ตัวนะครับ พร้อมนะครับ
ครับ
ชมกันต่อเลยครับ
ลุงเจื๊อนครับพร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
สู้
สู้ครับ
โอเคครับพร้อมครับ
ครับ
ไปเลยครับ
ลุงเจื๊อนต้องมองครับแล้วก็ลองเขี่ยๆดูมีเลยเหรอครับ
นี่นะครับ
ยังไม่มีฮะ
ยังไม่มีครับ
รูนี้มีไหมเอ่ย
อ๋อนี่มันมีรูนะ
รูนี้มีไหมเอ่ย
อ๋อเนี่ย
มีไหมฮะ
ขอเอาไม่ออกครับ
อุ้ยอุ้ย
มี
นี่มีตัว
อุ้ยเจอแล้วครับเจอแล้วครับ แต่ขอเกี่ยวนะครับ
ยังครับยังไม่ออกครับ
เวลาตอนนี้เหลือประมาณ
อ๋อโอ้ย
80 วินาทีครับปูมาแล้วครับ
อ๋อมันตัวใหญ่อย่างนี้เลยครับ
อุ้ยใช้มือจับเลยครับ
ตัวเบลเล่งเลย
เฮ้ยนึกว่าเป็น
อุ้ยได้แล้ว 1 ตัวครับ เวลาเหลือประมาณ70 วินาทีนะครับ
นึกว่าตัวเล็ก
โอ้
เรานึกว่าตัวเล็ก
ความยากคือต้องมองหาให้เจอครับ
มาเยอะ
อันนี้คือปูอะไรอะคะลุงเจือน
อ้าวนี่มีรูครับแต่ไม่มี
ปูอะไรครับ
ปูดำครับ
ตัวครับ
ปูดำครับ
ปูดำ
ปูดำดุใช่ไหมฮะ
ครับ
ความยากคือเวลาครับ
มองหาย
นี่คือแทนสายตาลุงเจือนนะครับ
มีอีกรูครับไม่มีตัวครับ
มีรูแต่ไม่มีตัวเหรอฮะอ๋อดูรู้เลยใช่ไหมฮะ
แต่ไม่มีรอยตีนนะ
นี่คือพยายามจะเขี่ยไปเรื่อยนะครับเวลาเหลือ40 วินาทีนะครับ
อ้าวนี่มีรูครับแต่
มีรูครับมีรู
มีตัวครับใครขุยดำๆนี่ครับ
มีรูเหรอครับอ๋อมันอยู่ในน้ำนะครับ
ไหนครับ
ตัวใหญ่ครับรอยตีนใหญ่ครับ
โอ้ดูออกได้ไงเนาะ
น้ำมันยังน้อยครับมันเห็นครับ
อ๋อเราเห็นเลยเหรอครับ
มันใส ใสใสเห็นนะ
อ๋อเราเห็นใช่ไหม
ครับ
อ๋อคือกล้องไม่เห็นแต่ตาลุงเจือนเห็นนะ
อ๋อ
เฮ้ย
อุ้ย โอ้ยเอามือจับงี้เลยนะครับ
ใช่ครับ
โอ้โห
สองตัวแล้วครับ
โอ้โห
ดำเหรอ
นี่คือวิถีชีวิตที่น่าทึ่งของลุงเจือนนะครับนี่แค่ภารกิจแรกครับภารกิจต่อไปครับ
ครับ
รบกวนกลางเวทีครับ
ครับ
ที่เดิมเลยครับ ทีมงานครับอุปกรณ์ขึ้นมาเลยครับ
จับปูบนเวทีครับ
อุ้ย ปูจริง
เป็นปูจริงๆด้วย
นี่ปูดำ ปูดำได้ชื่อว่าเป็นปูดุถูกไหมครับ
ครับ
ท่านคณะกรรมการครับ
อุ้ย
เราเคยเห็นคนจับโดยใช้ มือสองข้างและใช้เท้าด้วยก็คือน้องชุกกีลุงเจือนฮะเดี๋ยวลองจับให้ดูสักตัวครับ
โอ้ตัวใหญ่มากเลย
ครับ
มีชื่อไหมฮะปู
อุ้ย
พี่หอยถามว่าปูมีชื่อไหมครับ
มีครับ
ชื่อ
นี่ปูดำครับ
จบไหมพี่
จ้า จบตรงนั้น ไม่เป็นไรจ้าชื่อปูดำจ้า
เขาจะแซวเราว่าแต่ละตัวมีชื่อไหม
มันไม่มีปูเขียวไม่มีปูขาวอันนี้มันเป็นปูดำกำแดงหมดเลย
ครับ
จ้า
ลองมัดครับ ใช้นิ้วเกี่ยวเชือกขึ้นมาครับ ใช้ปากจับไว้ครับ อ๋อ นี่คือกำลังพันอ้อมก้ามนะครับ พันอ้อมก้ามมาครับ แล้วใช้แขนในข้างเขี่ยเบาๆฮะ คือถ้าสำหรับพวกเราใช้แขนเดียวไม่มีทางฮะ แต่นี่คือลุงเจือนใช้ประสบการณ์ครับ
ดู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 
เขาสู้ฮะแรงเขาเยอะด้วยฮะ นี่คือพันอ้อมก้ามครับแล้วก็ กำลังใช้นิ้วโป้ง จะล็อกเชือกไว้ฮะตอนนี้ได้ข้างแล้วครับ จับได้ก้ามแล้วครับ แล้ว
ยังไม่ได้เลย
อีกข้างหนึ่งต้องอ้อมไปครับ ยังสู้นิดๆนะครับ
ยังฟูอยู่
ยังจับได้ไหมฮะ ตอนนี้คือกำลังมัดนะครับ เอาละครับมัด ต้องมัดกี่รอบครับ อ๋อแล้วเดี๋ยวแต่งตรงก้ามนิดนึงฮะ
ไม่ให้กล้ามอ๋อ
ยัง
มัดได้แล้วครับ ถามคนมัดครับพอใจกับงานไหมครับ
พอใจครับ
พอใจนะครับ
ใหญ่
กล้ามเขาใหญ่แข็งแรงเนาะเมื่อสักครู่จับเวลาคร่าวๆใช้เวลาไปเท่าไหร่ครับใช้เวลาไป1 นาที 10 วินาที จริงๆก็ เป็นเวลาที่ไม่มากไม่น้อยฮะแต่ว่ารายการอยากจะท้าลุงเจือนให้ลุงเจือนจับปูตัวไหนก็ได้1ตัวครับแต่ขอเวลาน้อยลงครับขอเวลา ไม่เกิน1นาทีครับก็คือ1นาทีหรือ60วิครับ ท่านคณะกรรมการเห็นพร้อมกันว่าเมื่อสักครู่
โอ้หายไปเยอะเลยนะ
ครับ
ใช้เวลาพอสมควร
นานมากเพราะว่า
ขอเร็วขึ้นเยอะครับ
ผู้แข็งแรงอ่ะ
ลุงเจือนลองดูเนาะ
ครับ
ที่เขี่ยๆนี่ดูว่าเขาสู้ไหมใช่ไหม หรือดูจังหวะยังไงฮะ
สู้อยู่แล้วครับ
สู้ทุกตัวเนาะ เวลาคือ ไม่เกิน1นาทีนะครับ ลุงเจือนเล็งตัวไหนบอกผมได้ไหมครับตัวนี้ตัวนี้นะฮะเล็งตัวนี้นะครับ ทางคณะกรรมการครับน้องตัวนี้นะครับจับปูตัวนี้ภายในเวลา1นาทีนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเชิญได้นะครับ จับเวลาครับ โอ้นี่เขาพยายามจะเอาก้ามเกี่ยวเข้ามานะครับ
ปลอดภัย
เอาละครับจับขึ้นมาได้แล้วครับ ต้องอ้อมก้ามเขาครับ แล้วดูกล้ามหูย แรงครับแรงเขาเยอะมากครับ กล้ามครับ หูจังหวะดีมากครับ
อือหือ
โอ้
เฮ้ย
ทำไมเร็วขนาดนี้ลุงเจือน คือถ้าวางลงไปคือหยุดเวลานะครับ
10 วิ
เวลาเหลือ 10 วินาทีครับ เรียบร้อยครับ
โอ้โห
โอ้โห
ดูการมัดนะครับ เชือกมัดที่ก้ามทั้งสองก้ามเรียบร้อยมีการมัด2ทบ
อืม
สามารถทำภารกิจนี้สำเร็จก่อนหมดเวลาครับ โอ้โหลุงเจือน ทำไมตัวแรกดูเนิบๆฮะ
มัน กามมันแข็งแรงมากมันไม่เข้า
เอ๊หรือจังหวะแรกแกดึงเชง
เอ้ยเป็นไปได้นะ
แกรู้ ลุงเจือนตัวแรกเนี่ยดึงหลอกรายการหรือเปล่า
มันไม่ได้จริงๆ
ตัวนี้เร็วเหลือเกินนะงั้นผมขอท้ายโจทย์นะ
เออ
<laughs> ครับ
ขอท้ายโจทย์หนึ่งนะ
ครับ
ทีมงานครับขอภารกิจสุดท้ายครับ
อันนี้อะไรวะ
เราท้าสิ่งนี้ครับ
หนังกระติก
โอ้โห
ฮะ
ครับ
อันนี้ไม่เกี่ยวอะไรกับปูแล้วนี่ครับ ยิงหนังสติ๊กมือเดียวเหรอ
ลุงเจือนครับสมมุติว่ามีลูกอยู่ในนี้ลุงเจือนเล็งยังไงครับเล็งโชว์กรรมการผมหน่อยครับ
อ
อือหือ
ืม โอ้โห
เล็งด้วยการกัดครับใช้ปากกัดใช้ฟันกัดไว้แล้วก็เล็งที่กระป๋องครับ
อุ้ย
ครับ
ลุงเจือนครับโจทย์นี้เราท้าทายลุงเจือนยิง3กระป๋องนี้ครับโดยมีลูกกระสุนให้5นัด นั่นหมายความว่า พลาดได้แค่2นัดเท่านั้น
ครับ
ลุงเจือนพร้อมนะครับ
ครับ
ต้องการกำลังใจจากใครไหมครับ
จากหลานครับจาก
จากหลานมาไหมนี่มาไหม
มาครับ
มานะ อยากจะบอกอะไรกับหลานพูดผ่านกล้องนี้เลยครับ
ให้กำลังใจด้วยนะครับ
โอ้
ลุงเจือนพร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
กระสุน5นัดนะครับเป้าหมายคือกระป๋อง3กระป๋องครับ กระป๋องแรกบนสุดครับเชิญครับ
ครับลูกอย่างนี้เลยเหรอ จริงเหรอ
โอ้โห นัดแรกแม่นมากครับ
แม่นมากอ่ะ
เฮ้ย
แม่นไปอ่ะ
โหดมาก
นัดแรกได้ครับ
ไม่นะ
นัดแรกโดนกระป๋องบนครับเดี๋ยวนัดต่อไปขอกระป๋องกลางนะครับ
ครับ
เฮ้ย
เชิญได้เลยครับ นัดที่2กระป๋องที่2ครับ เชิญครับ เฮ้ย
ไอ้จ้า
เฮ้ยโห
ไม่ธรรมดา
ลุงเจือน
โหดมาก
จะแม่นไปไหนลุง นี่ลูกที่3นะครับ
ครับ
กระป๋องสุดท้ายครับ แม่นมากอ่ะ ผมยังเหลืออีก2นัดนะครับ
ครับ
ยังพลาดได้2นัดนะครับสบายๆครับ โอ้โห
ไอ้จ้า
โอ้โห
ผมเหลือกระสุน2นัด
ยิงแท่นให้ล้ม
จะดีเหรอครับพี่ ลุงเจื๊อนครับ
ครับ
กระสุน2นัดเหลือผมเก็บเลยนะเพราะภารกิจนี้หมดข้อสงสัยครับลุงเจื๊อนแม่นมากครับ
ครับ ครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับทีมงานครับเก็บอุปกรณ์ครับ
ยิงได้ไงอ่ะคือ
ไม่ง่ายนะ
เนอะ
เฮ้ย
โอ้
เจ๋งมากเลยอ่ะ
ทางคณะกรรมการครับตอน6 ขวบ ลุงเจื๊อนประสบอุบัติเหตุครับแล้วก็เสียแขนข้างขวาไป แล้ว50 ปีที่ผ่านมาครับก็ใช้แขนซ้ายในการดำรงชีวิต แล้วเราก็ได้เห็นแล้วว่าแขนซ้ายของลุงมหัศจรรย์ขนาดไหนหัวใจของลุงเข้มแข็งขนาดไหนทั้ง3ท่านครับรู้สึกยังไงกับลุงเจื๊อนครับ
คือ สิ่งที่ เข้มแข็งกว่าแขนซ้ายหรือขาทั้งสองข้างของคุณลุงก็คือ ใจของคุณลุงเจื๊อนน่ะ ทำให้เราเห็นนะมนุษย์เนี่ยคือถ้าจะทำอะไรก็สามารถทำได้สำเร็จได้ด้วยใจจริงๆอ่ะ ง้อเห็นเมื่อกี้ที่ลุงเจื๊อนมัดปูอะค่ะคุณลุงจับตรงนี้นิ้วก้อยเกี่ยวนิ้วนางทำงาน คือบางครั้งอ่ะสิ่งที่เรามีเรายังไม่เคยใช้มันอย่างเต็มที่เลยอ่ะ แต่สิ่งที่ลุงเจื๊อนทำให้เราเห็นคือลุงเจื๊อนใช้สิ่งที่มีอย่างเต็มศักยภาพจริงๆขอบคุณลุงเจื๊อนที่มาวันนี้แล้วก็ขอขอบคุณหลานๆพี่น้องลุงเจื๊อนนะคะที่เป็นญาติมิตรที่น่ารักมากๆที่ดูแลลุงเจื๊อนมาจนถึงทุกวันนี้และลุงเจื๊อนก็ดูแลพวกเขาด้วยขอเป็นกำลังใจให้ทั้งลุงเจื๊อนและก็ทุกๆคนที่รักลุงเจื๊อนนะคะขอบคุณมากๆค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ท่านคณะกรรมการครับ ตลอดเวลาที่ผ่านมาครับคนในครอบครัวก็ดูแลลุงเจือนเป็นอย่างดีครับแต่มีสิ่งหนึ่งที่เป็นความฝันของลุงเจือนนี่คือว่า สักครั้งในชีวิตนะครับอยากมีบ้านของตัวเองครับตอนนี้ ได้พื้นที่ได้โครงที่ภาครัฐจัดให้แต่ขาดงบประมาณในการสร้างบ้านครับและนี่คือความฝันสูงสุดในชีวิตลุงเจือนครับทั้ง3ท่านครับ
ตอนนี้ยังไม่ครบแต่วันนี้ต้องครบครับ พวกเราให้ ผ่านครับ
ผ่านครับ
ขอบคุณครับขอบคุณมากครับ
ลุงเจือนครับผมบอกเล่าเรื่องราวชีวิต เรื่องราวการสู้ชีวิต ความสามารถและความฝันของลุงเจือนให้ผู้ใหญ่ King Power ทราบว่าลุงเจือนอยากได้งบประมาณในการไปสร้างบ้านให้สมบูรณ์ ผมคุยกับทางช่างท้องถิ่นแล้วก็ช่างก็ได้คุยกับลุงเจือนแล้วนะครับงบประมาณในการก่อสร้างเนี่ยประมาณ
ครับ
42,000 บาท ผู้ใหญ่ King Power ทราบเรื่องแล้วและฝากแจ้งลุงเจือนว่าไม่ใช่ปัญหาครับ King Power มอบงบให้ลุงเจือน 42,000 บาทจาก King Power ครับ
ครับขอบคุณครับ ทุกท่านครับ
ลุงเจือนครับตอนนี้ได้งบประมาณไปซื้ออุปกรณ์สร้างบ้านแล้วใครจะช่วยเราสร้างบ้านบ้างครับ
ครับ ญาติครับ
ญาติจะช่วยกันใช่ไหมครับ
ให้กันครับ
วันนี้ความฝันที่เราฝันมาตลอดชีวิตเป็นจริงแล้วครับ
ครับ
รู้สึกยังไงบ้างครับ
รู้สึกดีใจมากครับ
มีความสุขไหมครับ
มีความสุขมากครับ
อยากจะบอกความรู้สึกตรงนี้กับใครมากที่สุดครับลุงเจือนครับ
อยากจะบอกกับหลานเนี่ย
หลานชื่ออะไรครับ
กุ้งครับ
กุ้งนะครับลุงเจือนครับพูดผ่านกล้องนี้ได้เลยครับ
กุ้งเชื่อน้ำได้แล้วนะฮะ พูดยังไงดี มีความสุขมากจริงๆครับ อยากจะขอบคุณทุกท่านนะครับที่ให้มีในวันนี้ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณลุงเจือนมากๆที่มารายการในวันนี้นะครับเรื่องราวชีวิตของลุงเจือนจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับพวกเราทุกๆคนนะครับ
ครับ
อัจฉริยะเกินร้อยนักสู้แขนเดียวจากตราดครับลุงเจือนครับขอบพระคุณมากครับที่มารายการครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายจ้
สวัสดีค่
ครับขอบคุณ
า
ะ
ครับ
เก่งมากเก่งมาก
ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการค้นหาอัจฉริยะเกินร้อย คนที่ได้รับการออกอากาศ ผู้แนะนำจะได้รับ 5,000 บาท แนะนำกันมาได้ที่เบอร์โทรด้านล่างนี้ หรือ Facebook Super 100 ครับ